สวัสดีค่ะเพื่อน แม่ยุพาพาเพลินพามากินข้าวนะคะ แนะนำอาหารก่อนวันนี้ นี่ค่ะ ชะอมชุบไข่ ชะอมชุบไข่นะคะ ทำเองค่ะเพื่อนจ๋า มีน้ำพริกกะปิ กินกับน้ำพริกกะปิค่ะ <laughs> ทำเอง วันนี้ทำเอง แล้วก็มีหมูผัดพริกหยวก เพื่อนจ๋าดูเห็นไหม เห็นไหม เห็นกับข้าวไหม เห็นไหมคะเพื่อน นี่ค่ะ หมูผัดพริกหยวก ใส่กระทุบกระเทียมเนาะ แล้วก็ผัดถั่วงอกค่ะเพื่อนจ๋า นี่นะ วันนี้ทำเองหมดเลย แม่ยุพาพาเพลินทำเอง แล้วก็มีผักค่ะเพื่อน นี่ ผัก มีผักกาดเนาะ แล้วก็มีมะเขือค่ะ นี่มะเขือเปราะ แล้วก็มีแตง ยกมาทั้งจานเลย <laughs> นะเพื่อนเนาะ แม่ยุพาพาเพลินก็ขอบคุณ สวัสดีเพื่อนที่เข้ามาดูมาชมแม่ยุพาพาเพลินนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้แม่ยุพาพาเพลินด้วยนะคะ เพื่อนนะ เห็นใส่เห็นกัน นี่ค่ะ เนาะเพื่อนเนาะ เดี๋ยวจะกินข้าว กินข้าวร้อนๆนะเพื่อนนะ ข้าวอยู่ในหม้อ <laughs> กำลังจะสุกเนาะเพื่อน เอามาให้เพื่อนดู เดี๋ยวก็หิวละ เดี๋ยวก็กิน แต่ไม่ได้กินโชว์ เอาอาหารมาให้เพื่อนๆดูว่าวันนี้มีอะไร แม่ยุพาพาเพลินทำเองนะคะ ขอบคุณนะคะ เพื่อนที่เข้ามาดูมาชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามแม่ยุพาพาเพลินด้วยนะคะ รักเพื่อนค่ะ